สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม SKY NAMPAN นะครับ ก็ไม่ได้เจอกัน นานไหมก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ แต่กับมุมนี้เราไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าวันนี้ ผมขาย cockpit แล้วนะครับ ชุด sim racing ของผม ขายแล้วนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เปิดเทอม2มาเนี่ยผมไม่มีเวลาได้เล่นเลย แล้วผมก็เรียนเยอะมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า มันถึงเวลาแล้วครับที่ต้องขายนะเพราะวางไว้ตอนนี้ฝุ่นมันเกาะเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ไม่มีอีเวนต์การแข่งให้ผมได้แข่งเลยนะ เป็นไปตามนั้นแหละ ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนอะเดี๋ยวไปดู cockpit สภาพตอนนี้นะว่าฝุ่นมันขนาดไหน ไปกัน นี่ทุกคนดูดิครับ เนี่ยขนแมวมันก็ เกาะเต็มไปหมดเลยครับ ผมก็พยายามปัดกวาดเช็ดถูแล้วนะ แล้วก็ นี่ ก็ ไม่ได้ใช้เลยอะฝุ่นมันก็เกาะตอนนี้ก็เช็ดบ้างแล้วนะนิดหน่อย ทุกคนดูสภาพมันดีเนี่ย ดูฝุ่นดี เห็นปะ กล้องไม่โฟกัสอีก เนี่ยทุกคนต้องดูเนี่ย มันแย่มากเลยนะฝุ่น จอคอมก็ ไม่ได้ใช้เลยอะ นี่ก็จะเป็นแป้นคันเร่งที่ฝุ่นแสนจะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย คือมันกลายเป็นที่นอนแมวไปแล้วครับ มุมเนี้ย แล้วแมวผมก็อยู่นี่เห็นปะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้าอะนะ คือ cockpit ตัวนี้ก็ทำให้เราแจ้งเกิดมาได้แล้ว ทำให้เราได้ตังค์มีเงินนะจากการแข่ง แต่คนเรามัน ต้องไปต่อนะ ไปต่อก็คือ ไปเอา cockpit ตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้แล้วขายเลิกเล่นไม่ใช่นะครับ ไปเอาตัวใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอร้านมาส่งอยู่นะครับ แต่ก็ซื้อมือสองนั่นแหละนะครับก็แต่รอบนี้จะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์ซึ่งชิ้นเนี้ยผมเล่นแล้วรู้สึกว่า มันไม่พอผมเวลาผมเหยียบเบรกกระทืบเบรกหรือว่าดึงพวงมาลัยได้ force แรงๆรู้สึกมันโยกครับ หรือว่ามันคือมัน flex ครับ อันนี้ที่น้องสแตมสอนมาคือ flex ก็คือมันโยกเยกได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่ จะเปลี่ยนนะครับ เนื่องในโอกาสนี้พอดีแล้วก็ ผมเริ่มจัดแจงเงินอะไรลงตัวแล้วด้วย คือผมซื้อของใช้เรียนใช้เล่นอะไรเงี้ยครบแล้ว ตอนนี้กล้องที่ใช้อยู่ก็เป็นกล้องที่ผมใช้ไปเรียนอยู่ ก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ก็หวังว่ามันจะรองรับ ความต้องการของผมได้นะครับ เรื่องการจัด fitment การนั่งนะครับ ก็คือผมจะชอบนั่งท่าเฉพาะตัวนิดนึง แล้วก็ชอบพวงมาลัยที่มันชิดๆตัว หรือว่าสูงๆ ก็เห็นว่าอลูมิเนียมโปรไฟล์มันปรับได้เยอะกว่า อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ผมต้องการ แต่มัน ก็เป็นการเริ่มต้นที่จะเริ่ม ปรับได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไปดูกันตอนที่เขามาส่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะ ประกอบกันนะครับ ก็ย้ำนะว่าซื้อมือสองนะ แล้วก็ turn ตัวนี้ไปด้วย ไม่ได้ซื้อใหม่ ไม่ได้รวย ผมก็ turn เนี่ยแหละ ไว้เจอกันนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ ติดตั้งเจ้า cockpit นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยผมอะใช้มาหลายวันแล้วนะครับแต่ก็เรียกไงดี เหมือนเราลองให้เรารู้ก่อนว่าเราจะมารีวิวยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะไม่พูดถึง ร้านที่ขายเจ้าตัวนี้ให้ผมนะครับ ก็คือ มันแย่ แค่นั้น จบแค่นี้นะครับก็คือมันแย่เลยนะครับทางการขายการบริการครับแย่มากๆครับผมแต่ตัวสินค้าไม่ได้แย่นะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูกันก่อนนะ ก็นี่นะครับผมก็ มันเป็น cockpit อลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับก็จะเป็นท่อนๆมาอย่างเงี้ยเห็นปะ อันนี้เขาเจ้าของเก่าเขาติดมานะ Fanatec ผมก็อยากลอกออกแล้วแหละผมใช้ Moza ไง นี่ก็เป็นอันนี้เป็นเบาะเสริมเบาะแต่งของผมเองนะครับหลังจากที่ใช้มานานก็รู้แล้วว่ามัน เบาะอันนี้มันไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวว่าจะอันนี้ยังนิ่มไม่พอเดี๋ยวจะติดเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวไปหาซื้อใหม่นะครับ ก็เบาะจะเป็นสกรีนคำว่า Recaro แต่ ไม่น่าจะแท้ครับ ส่วนตัวนี้ cockpit ตัวนี้มันจะเล็กกว่าตัวเก่าผมนะครับจากคลิปที่ทุกคนเห็นมาก่อนหน้านี้เราก็จะเตี้ยมันจะไม่สูงจากพื้นเห็นไหมเบาะ ระยะเบาะกับพื้นเนี่ยดูดิเตี้ยมากๆเลยนะครับแมวผมเข้าไปนอนไม่ได้เลยเมื่อก่อนนอนกันในนี้นะ นี่ก็ติดตั้งตัว base ของเรานะครับก็เป็น Moza R9 นะครับเหมือนตัวเดิมไม่เปลี่ยนไป แล้วก็ FSR ตามด้วย Moza CRP โหลดเซลล์ ก็ทุกคนกว่าคลิปนี้จะออกทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าผมใช้งานเป็นยังไงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นยึดจอยผมให้ดูนะว่ามันยึดยังไงด้านหลังนี่ เห็นปะ เห็นปะ โอเค ชื่อแบบ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจากการที่ได้ใช้มาเนี่ยบอกเลยว่ามันแข็งแรงมากเลยนะครับแล้วมันก็มั่นคงสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งผม happy ตรงนี้เพราะว่ามันไม่ flex นะครับมันไม่สั่นเยอะเหมือนตัวก่อนหน้านะครับแต่ถามว่าเวลามันเจอพวก Apex ลูกใหญ่ๆมันก็ยังสั่นพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ รีวิวแบบละเอียดอีกทีนึงในอนาคตนะซึ่งตอนนี้เราพูดถึงว่าที่ผมเปลี่ยนใหม่ก่อน แล้วก็มันเตี้ยลงแต่สรีระการนั่งของผมการวางขาไปตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันถูกจริตผมมันใกล้เคียงกันแต่ว่าปกติเรานั่งแล้วขาเราจะเป็นอย่างนี้ขาผมอันเก่าผมนึกออกไหมมันจะเหมือนท่านั่งเก้าอี้ทั่วไปแต่อันเนี้ยมันจะประมาณนี้ ทุกคนได้นึกภาพออก ซึ่งมันก็เลยถูกต้องตามที่ผมต้องการนะครับ อันนี้ก็ได้น้องที่รู้จักมาช่วยกันทำนะครับเพราะก่อนหน้าเนี่ยคนขาย ไม่ทำเหี้ยอะไรนะครับอุ้ยโทษทีขออภัยครับคำหยาบไปหน่อยก็ได้น้องคนนึงมาช่วยนะครับน้องพีนะครับเป็น รู้จักกันในการแข่งขันนะครับมิตรภาพจากวงการเกม มาทำให้ถึงที่เลยนะผมไปรับน้องมาทำ ก็จะให้ค่าขนมน้องเขาแต่น้องเขาไม่เอาเนี่ยบอกให้ส่งเลขบัญชีมายังไม่ส่งมาแล้วเนี่ยเดือนกว่าๆแล้ว ซึ่งก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่บอกว่าจะซื้อร้านไหนก็ดูดีๆนะครับถึงอันนี้ตัวสินค้าจะไม่มีปัญหาแต่การบริการหลังการขายมีปัญหาหนักมากนะครับ โอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะปรับตัวกับ cockpit ตัวนี้แล้วก็ใช้แข่ง ไปอีกยาวๆนะครับก็คงไม่เปลี่ยนจนกว่าจะมีตังค์ซื้อแบบว่าตัวทรง Formula 1นะครับอันนั้นน่าจะเป็นจุดสูงสุดของผมที่อยากจะได้ cockpit แล้วนะ โอเคมีเท่านี้นะครับที่อยากจะมาบ่น ก็ เราต้องบอกลา cockpit ตัวแรกเราไปแล้วนะครับจากตอนต้นคลิป ทุกคนน่าจะคิดถึงน้องเขานะครับน้อง cockpit Super Speed ตายแล้วเขาไม่ได้สปอนแต่พูดชื่อแบรนด์ไปแล้วส่วนนี้จะเป็นน้อง cockpit อลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ นี่เป็นตัวบางสุดนะ โอเค งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมวันนี้ ก็ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง SKY NAMPAN นะครับแล้วก็ช่วงนี้จะมีทั้งคลิป vlog คลิปเล่นเกมใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่า อยากจะทำหลายๆแนวก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ สวัสดีครับ